พี่แหวง
นะ
กินข้าวยัง
กินบ้านยายยายให้กิน
บรรยายเรียบร้อยแล้ว
กินอะไร อุอ่อมมาไก่นี่แหละข้าวเหนียว
อ๋อออมไก่ข้าวเหนียว
เลยตักให้กิน
เออ
เสร็จแล้วก็ เตรียมนั่นเตรียมนี่เก็บนั่นเก็บนี่ก็มานี่แหละ
ครับผม
เสร็จแล้วบอก
ครับผม
ยังไม่ไป กินข้าวก้นบาทบอก หลวงพ่อฉันแล้วมั้งเนี่ยเห็นในภาพ
ครับผม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาดู
เออ
เข้าไปจะกลับหรือไม่ไปนู้น
ห่วงพวงนี้นะ เราก็น่าจะเก็บไว้เราก็
นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านลุงพลนะฮะ
ไม่อยู่เราจะได้กิน เราไปเมืองนอก เราเข้าไปเมืองนอกเราเอาเขามาขาย
เราก็ขับของเขาเลยเนาะ ตอนพี่เมย์ไปเที่ยวเมืองนอก
ที่นี่อาบน้ำไป เนี่ยอาบน้ำยัง ยิง
อยู่ทางด้านนี้มีเลข
ก็ไปถ่ายไม่ได้ถ่าย ไปโดนแล้วมันจะถ่ายไม่ได้
นี่ยังก่อน หายัง หาเลขโอ้ยไก่วันที่
แล้วเมื่อกี้แอดชัยไปดูได้เลขอะไรเมื่อกี้ เห็นยังไปส่องหรือยัง
สั่งว่าแต่ยังไม่ได้สังเกต
ยังไม่สังเกตเหรออ๋อ
ถ่าย FC ดู
0 1 2 3 4 5 6 7
ให้ลง
ให้
8
FC ดูแล้ววิเคราะห์เอาว่าตัวไหน
ที่นี่
ใช่
เป็นระบอก
อย่างเงี้ย
ลุงพันธุ์กำลังไปส่องดูเลขนะให้ FC ดูนะทุกคน
สองมือซื้อด้วยทำรุดด้วย จุ๋มลงไปในน้องแก้ว ลงไปลงนะ
ยาชีกำลังดูเลขนะ
อันนี้เข้าไปถ่ายเลยว่าหลวงปู่ไม่อยู่ การทาน เนาะ ครับ ตรงนี้นะร้านสะดวกซื้อเหมือนกันการที่ ทำพิธีบูชาแล้วได้ทุกอย่าง
อ้าวลุงพันธุ์กำลังลงคลิปครับทุกคน
วันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกเนาะ
โอ้ยหลายคลิปอยู่นะ
บอกโอ้เจ้า
เช้านี้ได้กี่คลิปแล้วครับลุงพันธุ์
ประมาณ20แล้ว
โอ้ย
โอ้20แล้วเนาะ
บ่ฮอดดอกค่อยเป็นค่อยไป
รู้ว่าน่าเห็นพ่อฟื้นไหม
ไป
บอกกันนะว่า
โอ้
พอฟื้น
ของลุงพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นงานละเอียดครับเวลาจะลงเนี่ยต้องตัดต่อนะครับทุกคน
พอฟื้น
ใส่ sound ดนตรีนะครับ เป็นคลิปที่มีคุณภาพนะ มี slow motion ด้วยนะ ครับ
นาย ผมก็ไม่ล้าง
ครับผมเอาลุงแหวงเป็นยังไง ตกลงเจ้าจะไปยังไงเนี่ยวันนี้
ผมไม่รับพี่สาวมาด้วยก็อยาก อาบน้ำอยู่
ยาย
ไปพี่สาวเจ้าอะไร
เอามาแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
มาแล้ว
เราจะอาบน้ำให้
รออาบน้ำมนต์ไปสัน อ่ะก็เป็นคลิปสั้นๆครับ FC ในบ้านลุงพลก็มี การทำบุญนะทำบุญศาลพระพรหมบ่แอดมาหน้ากับพึ่งมาส่องไม่เห็นเนาะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมได้เห็นกันเนาะ นะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน หน้าบ้านลุงพล นะก็ลุงพลนะทำ ไปศาลบุญศาลพระพรหมบ่นะครับที่บ้านบ่นะครับก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใดครับเห็นเพิ่น กำลังพาพรมน้ำมนต์ตอนนี้กำลังจะเฮ็ดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์นะฮะ น้ำมนต์ถังหนึ่งอยู่ในโอ่งนะฮะ รดน้ำมนต์ให้สุผู้สุคนนะครับไปสิรถกลับไปรถนะครับ เรายูทูบเบอร์เนาะอยู่ดีมีแห้งนะครับ ทีนี้เขาก็
ตั้งหน้าตั้งตาเลย
ไม่ต้องไปถามเขาเพราะว่าเขาจะไม่มีสมาธิ
ก็จะทำ
กำลังคิดหัวข้อแต่ละทีให้น่าสนใจ
ตั้งชื่อว่าไงดี
ฝั่งนี้ก็จะเป็น สองหนุ่มนะฮะคนละมุมเนาะ กำลังลงคลิปอยู่เนาะ
ลองลงคลิป
นะ
อาวุธลับอาวุธใหม่ ไม่ได้มามันมาซื้อมาใหม่ตัวนั้นน่ะ
ลงคลิปกันอยู่
ใช้ไม่ได้ใช้ ไม่มีเลยเนี่ย ติดตัวก็ถือไปนั่นไปนี่มันจะสะดวก
แบบนี้ก็หนัก หนัก
นี่ปื๊ด
ผมเนี่ยซื้อมาลุงแหวงผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวเนี้ยรู้ไหมผมใช้ตัวไหน ใช้ตัวใหญ่วันที่เขาขึ้นเขาภูเนี่ยไปผมก็แบกตัวใหญ่หนัก
น้ำตัวนี้ใช่ไหมแล้วตัวนี้มันจะยืดขึ้นยาว
ไม่
ตัวนี้บอก
ดึงขึ้นเลย
อ๋อดึงเลยบอก
ครับผม
อ๋อมันอยู่งี้เราดึงงี้
ครับ
แค่นี้ง่ายๆเลย ดึงยาวๆก็ได้
ตัวนี้คือตัวล็อก
ตัวนี้ล็อกให้มันแน่น
ถ้ามันเนี่ยก็
พอดึงแล้วค่อยล็อกใช่ไหมไม่ทำแล้วก็
ไม่ต้องล็อกก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันสำหรับ คือดึงให้สุดก็ได้
ไม่น่าจะ
ในเท่านั้นแหละ
มีตัวหนึ่งตัวเล็กไงอันนั้นไม่กี่บาทมันงอไม่ได้ไงมันงอหักงององอตัวหนึ่ง ตัวเล็กมันแค่ว่าได้มาตรฐานแบบนี้
เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เดินไปเดินมาก็พอแล้วไง
ตัวใหญ่ผมแบกขึ้นเขาอ่ะว่า ขึ้นเขา
เนี่ยเรายังเดินไปได้แล้วเราพอถึงเวลาเมื่อยเราก็ตั้งได้ไง มันอยู่ในช่อง
เออ
เขาไม่เป็นรถน้ำมนต์เขาบอกไม่มารับ
โอ้เสือ รถน้ำมนต์มานะเสือรถน้ำมนต์มา
เสือรถน้ำมนต์ไป
เอ้าทำอะไรอยู่ตุ้มตาม
อะไรจะอัดคลิป
อัพคลิปอยู่เนาะ
ไปแล้ว
เนี่ยลงคลิปปุ๊บก็ไปปั๊บเลย ลงคลิปปุ๊บคือเขาจะมีโทรศัพท์อยู่ประมาณ3เครื่อง4เครื่อง ถ่ายเสร็จเขาจะมาโหลดอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้จะมีเราเตอร์ Wi-Fi เห็นไหม แล้วเขาจะมาโหลดตรงนี้ตัดต่อปุ๊บโหลดปุ๊บแล้วก็จะเอาอีกเครื่องนึงไปถ่าย ถ่ายเสร็จปั๊บเครื่องนี้โหลดเต็มพอดี ตัดต่อปุ๊บลงไว้วิ่งไปถ่ายต่อ คือ มันจะได้วันหนึ่ง10-20 คลิปเลยเพราะว่า กำลังอัปโหลดปุ๊บใช่ไหม ก็ไปถ่ายใหม่แล้วเอาเครื่องที่อัปโหลดเสร็จไปถ่ายแล้วก็วนวนกันอยู่3เครื่อง4เครื่องของเขาเนี่ย เราที่ผมมานั่งสังเกตการณ์ว่าเขาทำงานกันยังไงทำไมเขาได้วันละ20 คลิป อ๋อก็เลยสังเกตว่าเขามีโทรศัพท์เนี่ย3-4เครื่อง อ่ะ ก็วนถ่าย ถ่าย ถ่ายเสร็จปุ๊บเอามาโหลดนะก็พกไปอีกแล้วเห็นไหมไอ้สองตัวนี้กำลังทำงานอัปโหลดจากเราเตอร์นี่อยู่ เราเตอร์นี่อยู่ แล้วก็อัปโหลดตัดต่ออัปโหลด แล้วก็วิ่งไปถ่าย
อ่า
ถ่ายเสร็จปุ๊บก็มาตัดต่ออัปโหลดแล้วก็เอาตัวที่เสร็จวิ่งไปต่อ
อ่า
จะเอาวันละ50คลิปไปเขาบอกเขาทำงานในวันละ50คลิปทำไมของเราเนี่ยของผมคลิปเดียวนั่งเป็นชั่วโมงเห็นไหม
คลิปเดียวแล้วก็จะเสร็จเนาะ
ฮะเพราะว่าของผมในบ้านผมมันไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ไง ทีเนี้ยพอไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยเราจะไปอัปโหลดแบบเขาไม่ได้ นะครับเพราะว่า เราต้องเฝ้าเครื่องของเราด้วยกลัวเครื่องเราหายแต่ว่านี่บ้านเขามันก็ไม่หายหรอก นะ ก็เลยจะต่างกันอยู่นะก็เลยอ๋อวิธีการทำงานของเขาเนี่ยเขาอัปโหลดเสร็จปุ๊บนะเขาก็เอาไว้แล้วก็ไปเอาเครื่องใหม่ไปถ่ายต่อ ถ่ายเสร็จเขาก็มาอัปโหลดแล้วก็เอาเครื่องอีกไปถ่ายต่อ คือ มันได้ไวไงไม่ต้องรอ
มันก็ได้ทำงานทั้งวันเลยเนาะ
เออไม่ต้องรอคือวนอยู่เงี้ยวนวนวนอยู่ของนายโพธิจะวนอยู่เงี้ย จะวนวนอยู่เงี้ยแต่ของเราคือเครื่องเดียว ถ่ายเครื่องเดียวจบ
ทั้งคลิปทั้งไลฟ์ใช่ไหม
เออเครื่องเดียวจบก็วางไว้อัปโหลดเสร็จก็ค่อยไป
ยังไม่ได้ถ่าย
แล้วทีนี้เน็ตก็มันไม่ใช่ว่ามันจะปื๊ดๆเนาะ10 นาที20 นาที บางทีเป็นชั่วโมงก็มี <laughs> คลิปบางคลิปมันอยู่ที่ความไวของเน็ตด้วยนั่นแหละก็เลยโอ้นะ ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่วิธีการของใครนะของเราก็ตามอัตภาพของเรา <laughs> ประมาณนั้น เอา สองเกลอกำลังนั่งคุยกันเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้บรรยากาศบ้านในโพธินะครับแล้วก็ที่บ้านลุงพลก็มีงานบวงสรวงเนาะ FC ก็พาทุกคนไปชมมาแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะ